นะครับ วันนี้เรามาชม ทาร์ปรุ่นใหม่ PROi นะ PROi ตัวนี้นะครับนี่9002 PROi รุ่นใหม่ผลิตวันที่ 25 เมษายนนะครับ นี่มาเรามาแกะเลยมาแกะให้ดู ก็ดูครั้งแรกเลยที่ บริษัททาร์ปส่งมานะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดู ดูพร้อมกันเลย ครับผม ดูไปพร้อมกันลูกค้าท่านไหนที่ กำลังหานะครับผม เดี๋ยว เรามาแกะพร้อมกันเลยว่า ข้างในมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมนี่ เครื่อง ใหม่ๆ สวยไหมเด็ด
สวยมากเลยพี่โอ้โหรุ่นใหม่ล่าสุด อืม
มีคู่มือ เนาะ มีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันแล้วก็สายไฟนะครับปลั๊กไฟ นะในกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ในกล่องก็ประมาณนี้เดี๋ยว เราแกะเครื่อง ให้ดู ครับ ว่า รุ่นใหม่จะสวยแค่ไหนนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย แพ็กเกจ ถุงอย่างดีอย่างสวย สมราคา
อืม
ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี้
ตัวเท่าไหร่
แจ้งเดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อน
อืม
ครับ
เอา คูณ สองสองใบ มีน็อต ตรงไหน มีน็อตในตัวนี้หนึ่ง
นี่ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับเขาจะมี บอกจำนวนวัตต์เนาะรุ่นใหม่เนี่ยเห็นบ่ มีสลิปอย่างก็สวิก กดสวิกกด โอ้งามงามงามนะครับ สมราคานะครับผม นี่ ครับก็เป็น2 PROi รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมของบริษัททับนะครับใครสนใจก็มาสอบถามได้ที่ร้านนะครับผมร้านมิกมิวสิกอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเรามีของพร้อมนะครับผมพร้อมจำหน่ายนะครับ